ลองมาใช้ตัว TF035 ของ Turbotech ที่เป็นตัวใส่แทนตัว 1.9 ได้เลยนะครับ ซึ่งท่านได้กำลังเพิ่มขึ้น ท่านได้ความมั่นใจว่าเทอร์โบเนี่ยมันคงทนแน่นอน สวัสดีครับ พบกับรายการ Turbo Talk by Worldtech Engineering กันเป็นประจำนะครับสำหรับวันนี้เนี่ยเราจะมาดูกันถึงเทอร์โบนะครับในรถ Mazda 2 เพราะที่ผ่านมาเนี่ยนะครับเราก็คงพูดกันไปถึงในส่วนของรถปิกอัพกับรถ SUV เป็นส่วนใหญ่ โดยที่ Mazda เนี่ยโอเคเราอาจจะไม่เคยพูดมาเลย เพราะว่าในที่ผ่านมาเนี่ยสินค้าเรายังไม่พร้อม แต่ปัจจุบันเนี่ยเราเริ่มมีเข้ามาแล้วนะครับแล้วก็พร้อมที่จะจำหน่ายให้กับลูกค้าสำหรับรถที่เป็น Mazda 2 นะครับ สิ่งแรกเลยก็คือว่าในรถ Mazda 2 เนี่ยนะครับ เทอร์โบที่มันใช้อยู่ในตัวเครื่องดีเซล 1,500 เนี่ยมันใช้เทอร์โบของมิซูนะครับ TD025 ซึ่งเป็นใบย้อน แล้วก็จริงๆในเทอร์โบตัวนี้เนี่ยนะครับเนื่องจากราคาเนี่ยมันค่อนข้างสูง เพราะฉะนั้นเมื่อเทอร์โบมันเสียเนี่ยสิ่งที่ตามมาก็คือคนก็ไปหาซื้อพวกเทอร์โบ 1.9 D-Max 1.9 เอามาใส่แปลงกัน เอาล่ะทีนี้เราจะมา เจาะลึกนิดนึงว่าสินค้าตัวนี้เนี่ยนะครับสำหรับเทอร์โบ Mazda 2เนี่ยวันนี้เราทำอะไรได้บ้าง สิ่งแรกเลยนะครับถ้าเราพูดถึงเทอร์โบ standard ถ้าในกรณีเทอร์โบที่ท่านเสียนะครับต่อไปท่านไม่ต้องกลัว ท่านสามารถที่จะส่งเทอร์โบมา หรือจะเข้ามาตามอู่ที่ซ่อมมาสด้าอยู่นะครับยกตัวอย่างปัจจุบันที่เรามีการร่วมมืออยู่นะครับก็จะเป็นอู่ฟิลิกที่เขารับซ่อมพวกรถมาสด้าอยู่ แล้วเรื่องเทอร์โบเนี่ยครับก็สามารถที่จะส่งผ่านทางฟิลิกมา หรือจะเป็นอู่ไหนที่ส่งมาเราไม่มีปัญหาเรายินดีรับให้ สิ่งที่เรามีให้ก็คือ เราจะมีไส้กลางของตัวเทอร์โบมาสด้า2เป็นไส้กลางตรง standard อันนี้เหมาะสำหรับท่านเจ้าของรถที่ใช้รถเดิมๆนะครับไม่ได้ไปแต่งอะไรมันมาก ซึ่งตัวเลขเท่าที่เรามีผล dyno มานะครับก็คือว่าในตัวของ standard Mazda 2เนี่ย แรงม้าอยู่ที่ประมาณ 102 แรงม้านะครับกับเครื่อง 1,500 ซึ่งท่านดูอาจจะต่ำนะครับแต่โอเคหลังจากที่เขามีการจูนก็คือไปปิดระบบ DPF แล้วก็ไปปิดเรื่อง EGR เนี่ยแรงม้ามันจะกระโดดขึ้นมาอยู่ที่ราวๆประมาณ 140 แรงม้า ทีนี้อย่างที่บอกว่าเมื่อเทอร์โบตัวนี้เสียที่ผ่านมา ลูกค้าก็ต้องหันไปตามอู่ที่เขารับแปลง แล้วอู่ที่เขาแปลงส่วนใหญ่เนี่ยก็คือไปเอาเทอร์โบ 1.9 ที่เขาถอดทิ้งกันออกมาเอามาใส่กัน ซึ่งอย่างที่บอกว่า 1.9 เนี่ยในตลาดเนี่ยคนถอดทิ้งเยอะแยะหมดเพราะว่ามันใช้ไม่ได้กับในรถ 1.9 เพราะว่า เรื่องสมรรถนะของเทอร์โบเนี่ยมันต่ำไป เพราะว่าเทอร์โบเนี่ยขนาดมันเล็ก ทีนี้เมื่อเราเอาเทอร์โบของ 1.9 จริง ๆ แล้วมาเทียบกับ 025 เนี่ย พูดกันตามหลักเลยคือเทอร์โบมันเป็นไซส์ที่ใกล้เคียงกัน เพราะเทอร์โบของตัว 1.9 คือรุ่น RHV3 ของ IHI ซึ่งมีขนาดเพลา 4 มิลเท่ากัน แต่ในส่วนของ 025 ก็เป็นเพลา 4 มิล เพียงแต่จะต้องแปลงนิดหนึ่งก็คือตัวนี้เนื่องจากมันเป็นใบหมุนย้อนเนี่ยที่พวกอีซู 1.9 มาเป็นใบหมุนขวา ทางช่างตามอู่ก็ต้องแปลงกัน ทีนี้สิ่งที่เราได้ขึ้นมาก็คือ ถ้าท่านดูจากกราฟแรงม้า dyno เนี่ยนะครับจะเห็นเลยว่ามันมีกราฟ dyno ที่แสดงถึงเดิมๆของตัวเทอร์โบตัว 025 ของมันก็คืออยู่ที่ 102 แรงม้านะครับ หลังจากที่ใส่เทอร์โบ 1.9 นะครับแรงม้ามันขึ้นมาอยู่ที่ 170 แรงม้า ทีนี้ปัญหาที่มันเกิดขึ้นก็คือว่า เทอร์โบเนี่ยเนื่องจากว่าเราเอาเทอร์โบเก่ามาใส่กัน ซึ่งสภาพมันก็ไม่ค่อยดีอยู่แล้ว เวลามัน boost เนี่ยจะอยู่ราวๆ boost ประมาณสัก 33 ปอนด์นะครับเราเคยพูดอยู่แล้วว่าในเทอร์โบ 1.9 เนี่ย มันไม่ควร boost เกิน 28 ปอนด์เพราะฉะนั้นเนี่ยพอคุณไป boost ที่ประมาณ 33 เนี่ยส่วนใหญ่เทอร์โบเนี่ย มันอาจจะแกนขาดหรือมันอาจจะหลวมหอนทันทีเลยตั้งแต่ประมาณ 29 30 31 พอขึ้น 33 บางครั้งแกนขาดเป็นที่รู้กันอยู่ว่าเนื่องจากขนาดของเทอร์โบมัน จนกระทั่งล่าสุดเนี่ยนะครับทางเราเนี่ยก็ได้มีร่วมทดสอบนะครับกับทางอู่มาสด้าเจ้าหนึ่งชื่อออฟโมดี้นะครับซึ่งเขาได้นำเอาเทอร์โบ 1.9 ตัวอัปเกรดของเราซึ่งเป็น TF035 เอาไปใส่แทนตัว 1.9 ซึ่งมันเป็นตัวที่ใส่แทนตรงอยู่แล้วตามที่เราเคยพูดกันมา ทีนี้ในเมื่อเราใส่ตัว 035 เข้าไปมันชัดเจนคือเทอร์โบเดิมมันคือ 025 เพลา 4 มิล พอขึ้นมาเป็น 035 มันเป็นเพลา 5 มิล และขนาดใบพัดเนี่ยมันใหญ่กว่าอยู่ราวๆ5-6 มิลทั้งใบหน้าและใบหลังนะครับขนาด boost ก็โตกว่าชุดกันรุนก็เป็นชุดอัปเกรดเพราะฉะนั้นหลังจากที่เอาตัว Turbotech ที่เป็น TF035 เนี่ยเข้าไปใส่แทนนะครับ แรงม้าเนี่ยจากเดิมที่ 170 ที่ทำได้ในตัวของ 1.9 เนี่ย มันจะขึ้นมาเป็นอยู่ที่ 200 กับ 7 แรงม้าในส่วนของตัว Turbotech ที่เป็น TF035 เพราะฉะนั้นที่สำคัญที่สุดก็คือ เทอร์โบตัวนี้เป็นเทอร์โบใหม่ ท่านไม่ต้องไปห่วงว่าขับแล้วจะไปตายกลางทาง ถ้าคุณขับ boost กัน 30 30 กว่าเนี่ยในเทอร์โบ 1.9 ตัวเก่าเนี่ยมันอันตรายก็คือเทอร์โบอาจจะป๊อกกลางทางนะครับ แล้วก็ รถก็เสียอยู่ตรงจุดนั้น เพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าท่านสนใจนะครับลองมาใช้ตัว TF035 ของ Turbotech ที่เป็นตัวใส่แทนตัว 1.9 ได้เลยนะครับ ซึ่งนอกเหนือจาก 1.9 ที่เราบอกว่าเราใช้แทน Isuzu แล้ว ตอนนี้ก็คือมาใส่แทนตัว Mazda ได้ในตัวของ Mazda 2 ซึ่งท่านได้กำลังเพิ่มขึ้น ท่านได้ความมั่นใจว่าเทอร์โบเนี่ยมันคงทนแน่นอน เพราะว่า boost 33 ปอนด์เนี่ยมันยังไม่มีปัญหาสำหรับเทอร์โบตัวนี้ เพราะตัวนี้เนี่ยมันรองรับ boost ได้ถึงประมาณ 38-40 ปอนด์อย่างที่บอกเนื่องจากโครงสร้างมันใหญ่ แล้วก็ถ้าท่านสนใจนะครับก็สามารถลองติดต่อที่อู่ทาง Off Modi ได้นะครับ ซึ่งปัจจุบันเนี่ย เขามีการรับเปลี่ยนเทอร์โบในตัวของ 1.9 เนี่ยมาเป็นตัว TF035 นะของ Turbotech เรา นี่คือนอกเหนือจากที่เราพูดนะครับก็คือจากไส้กลางเดิมสำหรับรถเดิมๆ เปลี่ยนจาก 1.9 มาเป็น TF035 นะครับ สุดท้ายที่ตอนนี้เรากำลังมีโปรเจกต์ทำอยู่ก็คือทาง Worldtech เราเนี่ยนะครับได้ออกแบบแล้วก็ สั่งผลิตอยู่นะครับในขณะนี้ก็คือไส้กลางอัปเกรด ไส้กลางอัปเกรดในที่นี้หมายถึงว่าเป็นการอัปเกรดใส่ไส้กลางเดิมเข้าไปในโข่งชุดนี้นะครับของตัว 025 เดิมมัน โดยที่สิ่งที่เรามีทำก็คือ 1 เรามีการขยายใบหลัง ซึ่งใบหลังเดิมเนี่ยจะอยู่ราวๆ 28 มิลนะครับเราจะขึ้นไปอยู่ประมาณ 32 มิลที่แปรผันมีการออกแบบใหม่นะครับก็คือออกแบบให้ รูเนี่ยมันโตเท่ากับใบที่ขยายขึ้นมา ทั้งนี้อย่างที่บอกว่าคือเราต้องการลดรอบเทอร์โบลงมา นั่นคือคอนเซปต์ในการที่จะอัปเกรดเทอร์โบแปรผัน เพราะฉะนั้นเรามีขี้แปรผัน เรามีแกนไอเสียขนาดใหญ่ขึ้น เรามีชุดกันรุนอัปเกรดก็คือจะเป็นกันรุนที่เป็นหน้าสัมผัสกว้างนะฮะ collar ใหญ่ สุดท้ายก็คือใบพัดไอดีซึ่งเรา มีใบพัดของ KTS นะที่ออกแบบมาเป็นใบอัปเกรด ท่านจะสังเกตเห็นว่าขนาดของใบเนี่ยมันจะสูงกว่าอยู่ราวๆประมาณสัก 4 มิลถึง 5 มิล เพราะฉะนั้นเนี่ย เรื่องอากาศที่มันอัดเข้าไปมันอัดได้มากกว่าเดิมเนี่ยอย่างน้อยๆคือ 40% เพราะว่าของเดิมเนี่ยมันจะเป็นใบแค่ 6 ใบคู่เตี้ย แต่สิ่งที่เราทำมาคือเราออกมาเป็น 9 ใบเรียงสูง นั่นคือสิ่งที่เราทำออกมาเหมือนกับเราทำพวก Ford นะครับหรือพวก Toyota 3000 VN ซึ่งเราเห็นว่าการทำวิธีเนี่ยมันจะง่ายก็คือเราสามารถออกแบบใส่ในฝาเดิมได้ แล้วก็นอกจากนี้เนี่ย มันให้ Air flow หรืออากาศมากกว่าเดิมเนี่ยประมาณ 35 40ถึง 45% นะครับ เพราะฉะนั้นในชุดนี้เนี่ยนะครับเรากำลังทดสอบร่วมกับทางอู่ฟิลิก ซึ่งอู่ฟิลิกเนี่ยหลังจากที่เราได้ผลแล้วนะครับ ในอนาคตท่านก็สามารถจะติดต่อทางอู่เขาว่าต่อไปคุณไม่ต้องมานั่งแปลง 1.9 แล้ว คุณสามารถที่จะ เอาเทอร์โบเดิมส่งมาเราเปลี่ยนไส้กลางอัปเกรดตัวนี้ให้ เปลี่ยนที่แปรผันให้นะครับ มีการตั้งคีบทุกอย่างให้เรียบร้อยจบ ที่ผ่านมาในอดีตเราไม่มีเทอร์โบที่จะออกมาเป็นอัปเกรดตัวนี้เพราะว่า ทาง worldtech เราเองเนี่ยมันมีโปรเจกต์หลายๆตัวเนี่ยที่มันรอกันอยู่ เพราะฉะนั้นเราต้องเสร็จแต่ละอย่างเราถึงจะมาเริ่มอีกตัวหนึ่งนะครับ สุดท้ายนะครับก็คือในส่วนของ Mazda CX-5 CX-5 Turbo เนี่ยมันจะเป็นเทอร์โบ2 stage ที่คุยกันเป็นระบบเทอร์โบ2ตัวคือ low pressure ตัวใหญ่กับ high pressure ตัวเล็ก มันจะมีเทอร์โบอยู่ 2 ตัว ทีนี้เนี่ย ไอเทอร์โบ CX-5 เนี่ยรถบ้านเราก็มีจำนวนพอสมควร แต่ที่ผ่านมาก็คือ เมื่อก่อนมันอาจจะมีเทอร์โบที่หลุดออกมาจากอะไรก็แล้วแต่นะครับ เข้ามาขายกันถูกๆ ซึ่งเทอร์โบพวกนั้นก็มีการขายกันออกไปจนกระทั่งปัจจุบันเนี่ยมันไม่มีแล้วนะครับ เพราะฉะนั้นถ้าเกิดท่านเจ้าของรถ CX-5 ถ้ามีปัญหาเรื่องเทอร์โบนะครับ ท่านสามารถส่งมาเปลี่ยนไส้กลางกับทาง worldtech เราได้นะครับ หรือจะเป็นอู่มาสด้าไหนก็แล้วแต่นะครับที่รับทำมาสด้าสามารถส่งเทอร์โบของ CX-5 เนี่ยเข้ามาเปลี่ยนไส้กลางใหม่ได้นะครับ ถ้าหลังจากที่เราได้ผลการทดสอบตัวอัปเกรดเนี่ยนะครับเราก็คงจะมีการสั่งตัวสินค้าเข้ามาให้เลยนะครับ ซึ่งอย่างที่บอกว่าท่านอาจจะเตรียมตัวสัก 2-3 เดือนเนี่ยก็คงจะได้ของเข้ามา ทางเราเนี่ยหวังว่าข้อมูลตรงนี้คงจะมีประโยชน์กับท่านเจ้าของรถ Mazda นะครับถ้าจะชอบสาระดีๆแบบนี้นะครับ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกดติดตามด้วยนะครับ ขอบคุณครับ